สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครนะครับ กลับมาพบกัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราก็จะคุยเรื่องประวัติศาสตร์กัน นะ วันนี้เราก็มาคุยเรื่อง Golden Boy ก็ได้นะ Golden Boy Golden Boy เป็นอารยธรรมของใครระหว่างสยาม หรือ กัมพูชาหรือเขมรโบราณนะ เรามานั่งไล่ๆความรู้กันเนี่ยนะผมไม่กลัวความรู้อยู่แล้วนะมีข้อเท็จจริง ดังนั้นเวลาเรามีข้อเท็จจริงเนี่ยเราจะเล่าอะไรไปได้ตามเรื่องตามราวผมไม่มีสคริปต์นะ ก็คือ Golden Boy เนี่ย ค้นพบที่ที่บ้านเรานะแต่ว่ามันถูกลักขโมยไปที่ ที่ต่างประเทศนะแล้วก็ทางการต่างประเทศ จะส่งคืนกลับมาให้ประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งเขมรและก็กัมพูชามันออกมาโวยวาย ว่า มันควรจะคืนไปที่ประเทศกัมพูชาหรือเปล่าเรื่องนี้มันจะให้ข้อคิดอะไรเราได้หลายๆอย่างนะ จริงๆผมก็อยากจะให้เพื่อนๆฟังนะผมได้โพสต์ไปล่วงหน้าแล้วล่ะที่ข้างล่างดังนั้นเนี่ยฟังเพื่อจะให้เข้ามาในคลิปนี้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันถือว่าเป็นความรู้นะดังนั้นเนี่ยผมผมจะให้เพื่อนๆฟังแล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาอธิบายความเข้าใจของ ข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้เพื่อนๆฟังจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ
อย เจอในจังหวัดบุรีรัมย์ก็จริง
เราฟังไปด้วยกัน
แต่ในอดีตมันเป็นของอาณาจักรเขมร ต้องคืนให้กัมพูชา เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ประเทศไทยทวงคืน Golden Boy จากประเทศสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ ซึ่งเป็นประติมากรรมพระเจ้าชัยวรมันที่ หก เป็นศิลปะแบบพิมาย และที่สำคัญไม่ได้พบในประเทศกัมพูชา หลังจากที่ประเทศไทยได้รวบรวมหลักฐานเพื่อทวงคืน ประติมากรรมพระเจ้าชัยวรมันที่ หก หรือ Golden Boy จากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทางฝั่งประเทศไทยได้ชี้แจงว่า ประติมากรรมรูปฉลองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่ หก เป็นผู้สร้างปราสาทหินพิมาย คือการนุ่งผ้าที่เป็นครีบยาวลงมา เป็นประติมากรรมรูปคนไม่ใช่เทพเจ้า และชี้ชัดว่าเป็นศิลปะแบบพิมายซึ่งไม่ขุดพบเจอในประเทศกัมพูชา โดยล่าสุด แอนดี้ บรูเวอร์ ซึ่งเขาเป็นที่ปรึกษาด้านการผลิตภาพยนตร์ เข้ามาอยู่อาศัยในกัมพูชาปี สองพันเจ็ด และปัจจุบันนี้ก็ยังอาศัยอยู่ในกัมพูชา ซึ่งเขามีความชื่นชอบกัมพูชาเพราะว่ามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน จากประเด็นการส่งคืน Golden Boy ให้กลับประเทศไทย คุณแอนดี้ บรูเวอร์ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยโพสต์ดังกล่าว ได้มีการระบุรายละเอียดไว้ดังต่อไปนี้ว่า ได้มีการคืนวัตถุโบราณเขมร สิบสี่ ชิ้น ให้กับประเทศกัมพูชา และนี่ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมาก สำหรับการส่งคืนมรดกทางวัฒนธรรมที่สูญหาย ที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกให้กลับมาอยู่ในประเทศกัมพูชา พิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิแทนในนิวยอร์กได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างของกัมพูชามาหลายปี ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่ง และนี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เนื่องจากยังมีศิลปะของเขมรอื่นๆอีกมากมาย ที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ โดย Golden Boy จะถูกส่งไปยังประเทศไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร มันเหมาะสมหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้เคยกลายเป็นเรื่องที่ถูกถกเถียงกันมายาวนาน หลังจากการประกาศเมื่อวานนี้ ปลายทางของรูปปั้นทองสำริดที่มีชื่อว่า Golden Boy กำลังจะกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้ง ประเทศไทยได้รับชัยชนะอย่างชัดเจนในความพยายามที่จะโน้มน้าว ไปถึงพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิแทนและพวกเขาเห็นว่าควรคืนรูปปั้นทองสำริดดังกล่าว ก่อนที่กัมพูชาจะเข้ามาแอบอ้าง รูปปั้นทองสำริดนี้เป็นประติมากรรมที่อยู่ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยทางพิพิธภัณฑ์ได้แจ้งว่าผู้ครอบครองศิลปะวัตถุชิ้นนี้ คือบริษัทสปริงแอนซัน สำนักประมูลชื่อดัง ในกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ก่อนที่จะถูกขายต่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ให้กับนายวอลเตอร์ เอช แอนเนนเบิร์ก นักธุรกิจชาวอเมริกัน และอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐ ประจำสหราชอาณาจักร ก่อนเขาจะบริจาคประติมากรรมสำริดชิ้นนี้ ให้กับทางพิพิธภัณฑ์อีกทอดหนึ่ง ฉันคิดว่านี่เป็นการกระทำที่ชั่วร้าย เพราะเหตุใดพวกเขาถึงไม่ส่งรูปปั้นอันน่าทึ่งนี้ กลับสู่ประเทศกัมพูชา และมันจะไม่ส่งผลดีสำหรับสองประเทศ ควรปล่อยให้หน้าที่นี้เป็นของผู้เชี่ยวชาญ ถึงแม้จะดูเหมือนว่าทางพิพิธภัณฑ์ตัดสินใจไปแล้วก็ตาม ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวได้มีผู้ใช้งานโซเชียลจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยความคิดเห็นแรกมาจากคุณแอนดี้บรูเวอร์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า หมายเหตุ ด้วยหัวข้อที่งี่เง่าเช่นนี้ ฉันขอลบความคิดเห็นที่เป็นมลพิษจำนวนมาก และขอบล็อกบุคคลในการแสดงความคิดเห็นนี้ด้วย การโพสต์หัวข้อข่าวที่เกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมถือเป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง ซึ่งฉันไม่แปลกใจเลยหากยังคงดำเนินต่อไป ฉันจะลบความคิดเห็นนี้ออกทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมาจากโซเชียลชาวไทย ได้เข้า
อืม จริงๆแล้วเนี่ยอารยธรรมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อน ดังนั้นเนี่ยเขมรมันก็บอกว่า เป็นอารยธรรมของเขมรโบราณเป็นของอาณาจักรเขมรโบราณ ในขณะที่ เขาก็บอกว่าควรจะคืนให้กับประเทศกัมพูชา เห็นไหม มันขัดแย้งกันไหมเขมรโบราณมันไม่มีอาณาจักรนะ มันไม่มีอาณาจักรอะไรเลย แล้วก็ไอ้นักวิชาการไทยของเรานี่แหละมันเข้าใจว่าขอมคือเขมรตัวอักษรขอมคือตัวอักษรเขมร ทีนี้ตัวอักษรขอมโบราณกับตัวอักษรขอมในปัจจุบันที่เขมร ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ย มันอ่านไม่ออก เพราะตัวอักษรของโบราณน่ะ เป็นตัวอักษรของพวกสยามใช้กันในหมู่ผู้ผู้ผู้มีความรู้การศึกษาพระหรืออะไรแบบนี้เจ้าเมืองนะเป็นภาษาราชการพวกสยาม มันก็เลยบอกว่าอักษรขอมนั่นน่ะเป็นอักษรเขมรโบราณ เพราะไอ้เขมรปัจจุบันมันอ่านไม่ออก ตลกไหม แล้วทีนี้เมื่อมันคิดว่าขอมเป็นเขมรน่ะ เพราะว่าใช้ตัวอักษรคล้ายๆกันไอ้ตัวอักษรกัมพูชาเนี่ยนะ มันเอาตัวอักษรขอมไปดัดแปลงให้เป็นอักษรกัมพูชามันเป็นอักษรเกิดใหม่ มันก็ไม่ไม่ควรจะเรียกอักษรเขมรโบราณเพราะเขมรมันไม่มีอักษรเขมรมันไม่ใช่มันเอาอักษรขอมโบราณมาทำอ่ะมาทำใหม่นะมา apply ใหม่เพื่อให้เป็นอักษรกัมพูชาใช้แต่มันคนละอย่างกันมันอ่านคนละอย่างกัน นะเกิดขึ้นในรัชกาลที่สี่นี่เองอักษรไอ้เขมรใหม่เนี่ย กับอักษรเขมรโบราณเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยมันกระโดดลงมาผิดแล้วอ่ะ มันติดกระดุมผิดแล้วอ่ะมันก็เลยคิดว่าก็ต้องลอยไปตามนั้นก็คือโยนอารยธรรมขอมให้เป็นเขมรไปด้วยเป็นอารยธรรมเขมรโบราณ นะ แล้วเวลาทวงคืนนะให้ประเทศกัมพูชาทวงคืน แม่งบ้าเปล่านะ กัมพูชากับเขมรมันคนละพวกกันอย่างที่ผมบอกอ่ะ นะกัมพูชาเนี่ยมันเป็นประเทศเกิดใหม่แยกไปจากสยาม นะไปดูสมัยรัชกาลที่ห้านี่เองแล้วมันจะมีอารยธรรมโบราณได้ไงมันจะมี Golden Boy แบบนี้ได้ยังไงมันจะสร้างปราสาทนครวัดนครธรรมได้ยังไง เออแล้วมันจะเข้ามาเคลมปราสาทหินพิมายเป็นเขมรเหมือนกันอะไรได้ยังไง มึงจะเอาประเทศใหม่ไปไปเคลมอาณาจักรเขมรโบราณมันอยู่ตรงไหนอาณาจักรเขมรโบราณเนี่ยผมถามจริงๆ เขมรมันเป็นวรรณทาสมาโดยตลอด มันไม่มีกษัตริย์นี่กษัตริย์ชื่ออะไรเขมรนะตะซอกปะแอม คนไทยแปลได้ไหมถ้าสมมุติว่าเราเราไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไม่รู้จัก ต้นคำของภาษาเนี่ยกระซอกปะแอม ชื่อมันก็เขมรอยู่แล้วถูกไหม เออ เราแปลไม่ได้ชื่อต่างชาติแน่นอน ชื่อมันก็ต่างชาติแล้ว เราแปลไม่ได้หรือพระเจ้าแตงหวานไอ้นี่พระเจ้าแตงหวานเนี่ยกษัตริย์ สยามเป็นคนเรียกชื่อแต่งตั้งชื่อเพื่อจะได้เรียกมันมาใช้สอยงานได้ง่ายขึ้น นะ แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้พวกเขมรเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวตะซักปะแอมเนี่ยไอ้ทาสเขมรเนี่ยมันก่อกบฏในเมืองพระนครซึ่งมีจำนวนคนมากกว่า พระเจ้าชัยวรมันที่เก้านะจนพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าต้องอพยพหนีภัยเมืองแตกออกมา แล้วก็ตอนนั้นมันประมาณปีหนึ่งคศนะคศหนึ่งสามสามหกนั่นแหละ ถึงหนึ่งสามสี่ศูนย์ ระหว่างหนึ่งสามสามหก พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเนี่ยก็มาตั้งกรุงศรีอยุธยา พอตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สี่ปีให้หลังก็คือหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ศูนย์ ก็ยกกองทัพบุกเข้าไปตีเมืองพระนคร เมืองพระนครนี่คือเมืองที่กษัตริย์สยามอยู่แต่ว่าไอ้ตาซอกปะแอมเนี่ยมันยึดไป พอปีที่สี่เท่านั้นแหละมันก็โดนตีคืนนะ อยุธยาไทละโวตั้งกองทัพรอที่อาณาจักรเจละไอ้นี่มันก็อาณาจักรแปลว่าเมืองนะ เมืองหมายถึงจังหวัดของสยาม
ขณะนี้เป็นเวลายี่
เป็นเป็นเมืองของสยามเมืองหนึ่งนะพอตั้งปุ๊บเนี่ย ตอนนั้นพระชัยเชษฐาธิราชนะสมเด็จก่อนที่จะเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองเนี่ยก็ไปสมทบแล้วก็บุกเข้าตีเมืองพระนคร ฟังดีๆนะมันจะมีเรื่องต่อเนื่องกันตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเขมรเนี่ย มันมีเจ้าเมืองที่ก่อกบฏอยู่คนเดียวที่ชื่อว่าตะซอกปะแอมหรือพระบาทศรีสุริโยพันธ์อะไรนั่นน่ะ คนเดียวจริงๆนะไม่มีคนอื่น เพราะอะไร เพราะเมื่อกองทัพสยามจากอยุธยาเนี่ยบุกเข้าไปตีเมืองพระนครแล้ว ตีไอ้พวกกบฏเขมรตีไอ้ตะซอกปะแอมเนี่ย พอตีเสร็จเขาก็ไม่เลี้ยงเอาไว้หรอกนะ ตะซอกปะแอมนี่มันไม่ใช่กษัตริย์ไม่ถือว่าเป็นกษัตริย์เพราะว่ามันเป็นกบฏในเมืองพระนครแล้วมันก็ครองเมืองอยู่ได้แค่นั้นในขณะที่ สยามมีเมืองพันเมืองล้อมรอบเมืองพระนครอยู่ ก็คือล้อมรอบกษัตริย์อยู่ในตอนนั้นแต่ว่าไอ้ตาซอกปะแอมเนี่ยมันทะลึ่งไปตีเมืองพระนคร ไปตีกษัตริย์สยามอ่ะซึ่งมีเมืองพันเมืองล้อมรอบมันอยู่ มันก็เละสิครับ ถึงจะมีคนสี่แสนก็โดนกองทัพสยามบุกเข้าไปตี นะมันเป็นวรรณทาสนะไอ้ตาซอกปะแอมเนี่ยพวกเขมรนี่เป็นวรรณทาสอย่างเดียว นะไม่ได้เป็นวรรณะปกครอง ไม่ได้เป็นวรรณะที่ปกครองอาณาจักรใดๆด้วยซ้ำไปไม่มี เขมรไม่มีอาณาจักรในการปกครองนะ เป็นแค่เป็นทาสอ่ะเป็นรู้จักทาสใช่ไหม เออพอกองทัพสยามเนี่ยจากละโว ลพบุรีเนี่ยเป็นแม่ทัพบกของสยามบุกเข้าไปตี พอไปตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จับพวกเนี้ยพวกก่อการเขมรไอ้พวกเขมรเนี่ยตัดหัวแช่เกลือเสียบประจานมีบันทึกอยู่ไปหาอ่านดูนะ ทีนี้ ตัดไอ้ผู้ก่อการเนี่ยตัดหัวแช่เกลือเลยเสียประจานไว้ที่เมืองนั้นน่ะ แล้วทีนี้เมืองนั้นน่ะก็ มันก็ล้างลงถูกไหมเพราะว่ามันเรามีเมืองหลวงใหม่ชื่อกรุงศรีอยุธยาแล้วพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าหรือพระเจ้าอู่ทองอ่ะ ก็ย้ายมาครองที่เมืองเมืองนี้แล้วก็ปล่อยให้เมืองพระนครเขาเรียกว่าเมือง อาเพศอ่ะก็ปล่อยล้างไปนะ คุณคิดว่ากรุงศรีอยุธยาสร้างเมืองหลวงสี่ปีแล้วสามารถจะรวบรวมไพร่พลซึ่งถ้าสมมติว่าขอมกษัตริย์ขอมผู้ยิ่งใหญ่อ่ะแล้วเราไปบุกตีเขาได้อ่ะคุณว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้หรอกนะแล้วแล้วลบตัวเชื่อมของเราก็คือตัวเชื่อมก็คือ กองทัพของละโวละโวเป็นกองทัพบกของสยาม ศรีวิชัยเป็นกองทัพเรือของ สยาม คำว่าเน่สยามกกนั่นแหละที่เมืองพระนครนะที่ระเบียงทางปีกทิศตะวันตกตรงนั้นน่ะที่มีพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง นั่นคือกษัตริย์สยามสายวรมันวรมันไม่ได้เป็นภาษาเขมรนะ เป็นภาษาสยาม สุริยะเป็นชื่อคนไทยนะไม่ใช่เป็นชื่อเขมรนะ นะแล้วทีนี้พอตีเสร็จปุ๊บตัดหัวเสียประจานหมดแล้วพระเจ้าพระบาทศรีสุริโยพันธ์อะไรไม่เหลือแล้วนะโดน โดนเด็ดหัวไปหมด เมื่อเด็ดหัวไปหมดแล้วทำไงอ่ะไม่มีผู้นำไม่มีผู้นำก็มีการต่อต้อนนะในในในจารึก ในจารึกอ่ะถ้ามันไม่ทำลายไปอีกนะเวลาผมพูดอะไรแล้วแม่งจะชอบทำลาย ในจารึกที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชามันเขียนจารึกเรื่องนี้ไว้มันเคยมีคนเอามาโพสต์ ว่ามีการกวาดต้อนเอา ทหารเขมร ที่หมดสภาพอ่ะแล้วก็ทาสเขมรทั้งหมดเนี่ย ไปไว้ที่ อาณาจักรกัมโพชอาณาจักรแปลว่าเมืองกัมโพชเนี่ยมันเป็นจังหวัดหนึ่งของสยามนะ ไม่ใช่ประเทศสลาดนะมันมาจากไหนประเทศสลาดไม่มี ไอ้คำว่าประเทศสลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวหรือเป็นเวียดนามหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีมีแต่สยามเป็นประประเทศเดียวอยู่ใต้ทะเลจีนใต้เนี่ย มีเมืองพันเมืองที่จีนบันทึกไว้อะเสียม S I M อ่ะเขาก็อ่านว่าเสียม เสียมกก กวักเสียมกวัก แปลว่าประเทศสยามไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยบอกประเทศสยามไม่มีประเทศไทยไม่เคยมีเพิ่งมี มึงไปอ่านบันทึกจีนดู นะ มึงไปค้นบันทึกนี้ดู จีนเขียนไว้ว่าอะไรมีกษัตริย์ผู้หนึ่งปกครองราชาก็คือเจ้าเมืองพันเมืองมีเมืองในการปกครองอยู่พันเมือง นะอยู่ใต้ทะเลจีนใต้ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลเทียบเท่าจีน ในตอนนั้นนะ แล้วก็ คือเท่าที่ผมตรวจสอบแล้วเนี่ยตั้งแต่ฟิลิปปินส์ยันอินเดียนำพิสูจน์ได้นะว่าคนสยามอยู่ที่นั่น คือนำพิสูจน์ได้จากไหนจากซากโบราณวัตถุอะนะซากโบราณสถานที่มันเป็น เมืองของสยามมันจะทิ้งร่องรอยอารยธรรมของสยามที่ที่เราจะนำพิสูจน์ได้เมืองไหนที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยามอ่ะมันก็จะทิ้งสัดส่วนบังคับพิมพ์สัดส่วนที่มันจะบังคับรูปร่างรูปแบบแบบแปลนหรือว่ารูปร่างของวัตถุโบราณนะมันจะทิ้งเอาไว้ให้เราหาอ่านได้เจอได้นะ ขอบคุณท่านสมพรทองเขียวครับแชร์แล้วขอบคุณมากเพื่อนๆช่วยแชร์เลยจริงๆอะผมผมรู้มานานแล้วนะผมต่อสู้เรื่องนี้มา เป็นเกือบยี่สิบปีแล้วนะ ถ้าไม่รู้เนี่ยผมไม่มาพูดอย่างนี้ได้ละเอียดขนาดนี้เราไม่ต้องแล้วดีอยู่อย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ใช้ข้อสันนิษฐาน คิดว่าเชื่อว่าคาดว่าน่าจะ ใช่คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แล้วก็ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้แต่ถ้ารู้ก็จะบอกว่าเอออันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เออ เหมือนที่ผมกำลังจะตั้งผมกำลังจะเล่าเรื่องต่อเนื่องให้เพื่อนๆฟังนี่แหละต่อเนื่องแบบนี้ <coughs> ทีนี้ ทีนี้ก็คือนะเมื่อกี้ก็เพิ่งเพิ่งผมเพิ่งเจอคลิปคลองโอ่งอ่างนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเรื่องจริงเรื่องแรกมันถูก เรื่องถัดมามันมันจะตามที่ผมอธิบายมาตลอดคุณไปดูคลิปเก่าๆผมอะ มันจะอธิบายได้ตลอดบางทีผมก็ไม่ได้ไปอ่านเรื่องกระเบื้องจานหรือว่า ไปติดตามเรื่องคลองโอ่งอ่างอย่างเงี้ยเขาเพิ่งโพสต์มานะผมก็โอเค ก็คือหมายถึงว่าพอเราไปตีเมืองพระนครนครวัดนครธรรมที่ กษัตริย์สยามเราเนี่ยเคยอยู่นะแต่โดน ขับไล่ออกมาพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าคือพระเจ้าอู่ทองนะไม่ได้เสียชีวิตนะ ทีนี้ พอตัดหัวเสียประจานแล้วเนี่ยไอ้ตาซอกแอมก็ไม่มีเชื้อสายแล้วนะไม่เอาไว้หรอก ก็ไม่ใช่เป็นเชื้อสายของเจ้านโรดมนะไม่ใช่นะ คนละพวกกันนะนโรดมนี่เขาเป็นอยู่อาณาจักรกัมโพชต่างหากเล่า บรรพบุรุษเขาเป็นเจ้าเมืองกัมโพชเดิมนะสายนโรดมอ่ะเป็นสยามไม่ใช่เป็นเขมร ทีนี้ ย้อนกลับไปตอนที่ กรุงกรุงศรีอยุธยายกไปปราบไอ้เขมรบนเมืองพระนครแล้วเนี่ยก็มีการตัดหัวเสียประจานไอ้ผู้ก่อการทั้งหมด ทิ้งไว้ที่เมืองนั้นแล้วก็กวาดต้อนทหารและทาสเขมรไปไว้ที่อาณาจักรกัมโพชเรื่องนี้สำคัญนะ ฟังดีๆพอ ทาสเขมรเนี่ยมันเยอะนะเราไม่ได้เอานำกลับมาที่เมืองพระนครเราให้ อาณาจักรกัมโพชปกครองดูแล ในการ ทำไร่ทำนาอะไรพวกนี้แล้วก็ส่งเสบียงกังเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา อืมเราไม่เอามาเสนียด เสนียดจันไร มันเนรคุณไงมันตีกษัตริย์เอาเข้ามาไว้ใกล้ตัวเดี๋ยวแม่งก็กบฏอีกนะไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้ ท่านก็ไม่ท่านท่านก็ไม่เอากลับเข้ามาไม่ได้ไม่ได้กวาดต้อนนะท่านไม่ได้กวาดต้อนกลับสู่กรุงศรีอยุธยา นะ ทีนี้ เมื่อเวลาเราจะเรียกใช้งานใช้สอยเนี่ยไอ้เขมรก็ไปอยู่ที่ เป็นทาสนะไปอยู่ที่เมืองกัมโพช เวลาเราจะมาขุดโอกโคงคลององอ่าง หรือว่าเราจะทำคลองนู้นคลองนี้ เราก็จะสั่งไปที่จังหวัดกัมโพชนั่นแหละให้ส่ง ทาสเขมรมาช่วยขุดคลอง นึกภาพออกนะในสมัยคลององอ่างเมื่อกี้ที่ผมฟังอ่ะเป็นขุดสมัยรัชกาลที่หนึ่งกัมพูชามันก็ยังเป็นจังหวัดของสยามอยู่ อ้าวแล้วแล้วไงอ่ะ มันจะข้ามไปตรงตรงที่พระเจ้าตากไหม พระเจ้าตากเนี่ย เมื่อปราบดาขึ้นของกรุงธนบุรีแล้ว แต่จีนน่ะไม่ยอมรับในการเป็นกษัตริย์เพราะว่าไม่ได้สืบสายเลือดสันตติวงศ์มาทาง สยามโดยตรงนะมันก็จะทำให้เมืองอ่ะหลุดหลุดเมืองจังหวัดต่างๆที่ จะไม่อะไรอย่างเงี้ยมีมีผลไง เขาก็เลยบอกจีนก็มีหนังสือมาถึงกรุงสยามไอ้ถึง กรุงธนบุรีอ่ะบอกว่าให้ไปหา ผู้ปกครองโดยชอบธรรมเขาขึ้นมาครองราชย์นะ คือหมายถึงว่า ไม่อนุมัติท่านเป็นกษัตริย์นะ จีนน่ะมันจะบันทึกเรื่องราวพวกนี้ของของเราไว้อยู่ นะ เลยพระเจ้าเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็เลยต้องมารับบทแทน นะก็เลยขึ้นมาเพราะว่า ปู่ของเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเขาเขาอ้างถึง ปทุมสุริยวงศ์นะ อืมดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะขุดคลองโอ่งอ่างเนี่ยเราก็สามารถให้จังหวัดกัมโพชส่ง พวกทาสเขมรน่ะมาช่วยขุดในเมืองพระนคร ในจังหวัดพระนครของของเราอ่ะ <laughs> คลองโอ่งอ่างอ่ะ เดี๋ยวท่านมันจะมีคลิปต่อกันสองคลิปอ่ะอันนี้คือเรื่องเรื่องหนึ่งมันจะมาปฏิปต่อกับอีกเรื่องหนึ่งได้ เพราะว่าความจริงมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นมันไม่ได้ว่าอ่ะแล้วมึงจะไปเอาเขมรมาได้ยังไงเขมรมันใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น อ่ะแล้วมันล่มสลายไปได้ไง มันหายไปตรงไหนอ่ะ อาณาจักรเขมรมันไม่มีมันเป็นทาสมาโดยตลอดเข้าใจไหม เป็นคนป่านะ ดี เอ็น เอ เขาเป็นคนป่าที่ต้อนมาเหมือนเงาะซาไกหรืออะไรพวกนั้นน่ะมาจากอินโดนีเซีย เออลองฟังผมให้ดีๆแล้วปฏิปต่อให้ดีๆหรือว่าเราจะไปดูบันทึกกระเบื้องจานหรืออะไรเงี้ย ชื่อกษัตริย์ทั้งหมดน่ะ หรือชื่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมันเป็นสยามทั้งนั้นเลยเราแปลความหมายได้ ทีนี้อย่าง Golden Boy Golden Boy เป็นเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่หก แหมกษัตริย์สยามอยู่แล้ว เราต้องไปปะเราต้องท้วงติงตรงที่มันเป็นกษัตริย์สยามอยู่แล้ว เขมรไม่มีกษัตริย์ไม่มีอาณาเขตไม่มีประเทศไม่มีสัญชาติไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้ แล้วมันจะไปเป็นเจ้าของอารยธรรมนั้นได้ไง เอาอารยธรรมกัมพูชากัมพูชามันเป็นประเทศเกิดใหม่เอามันก็เป็นของกัมพูชาโบราณกัมพูชาโบราณมันเป็นจังหวัดของสยาม ตกลงมึงจะเอาไงแน่ ออกซ้ายก็ไม่ได้ออกขวาก็ไม่ได้ผมไม่ให้ออกอ่ะ เพราะเขมรโบราณมันไม่มี กษัตริย์เขมรโบราณชื่ออะไรอ่ะอย่าบอกว่าอีสานวรมันนะ อีสานภาษาไทยวรมันก็ภาษาไทย หันษาภาษาไทยเราแปลความหมายได้วรมันก็ภาษาไทย เอาไงอ่ะ ชัยยวรมันชัยยะก็ชื่อคนไทยเยอะแยะ ภาษาไทยมเหนทระก็ภาษาไทย เอาไงลุทระก็ภาษาไทย ภาษาไทยหมดเลย แล้วไงอ่ะ ชัยวรมันก็คือ กษัตริย์สยาม นะ จะไปเป็นกษัตริย์เขมรได้ไง อย่างอลิซาเบธเนี่ยคุณคิดว่าเป็นกษัตริย์สยามไหม ไม่ใช่อ้าว แล้วชัยวรมันอาทิตยวรมัน ลุทรวรมันหรืออินทรวรมัน เราแปลออกไหมไอ้นี่มันชื่อสยามหมดเลยมันชื่อเขมรเปรี้ยเปรี้ยตะซอกปะแอมอย่างเงี้ยใช่ที่ไหนไอ้ตะซอกปะแอมมันมีอยู่คนเดียวนั่นแหละเขมรกบฏ ในเมืองพระนคร สี่ปีไปดู และจากนั้นไม่มี ชนเผ่าเขมรที่จะมา กบฏหรือเป็นทาสมันมากบฏอีกทีนึงก็คือตอนที่ ที่กบฏเขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชาไปสองสามล้านคน นะมันคนละพวกกันเพราะว่ามันมันมาจากทาสเขมรมันมาจากทาส ทาสในเมืองพระนครที่กวาดต้อนไปไว้ที่เมืองกัมโพช จังหวัดกัมโพชให้ปกครองดูแลมัน เออมันไม่ได้ยิ่งใหญ่นะเออฟังผมให้ดีๆแล้วคิดตาม